สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ล่าสุดฉันเห็นสิ่งนี้
อืม
เพราะว่ามันมาอยู่หน้าฟีดฉันเยอะมาก แล้วฉันก็งง ฉันนึกว่ามันมาแทนต้มอึ่งไข่ ก่อนหน้านี้ต้มอึ่งไข่มันดังมากแล้วมันแมสมาก
เออ
จนอึ่งไข่ในกิโลละห้าร้อยหกร้อยเลย
อืม แต่ครั้งนี้
นี่คือหมกกบ
หมกกบ
มกกบ
หมกกบมันมาเหรอ มันมาแทนอึ่งไข่เป็นบ่
เออ
อืม
บอ
เออเสร็จ
บอแมนแม่มันคือชื่อเพลง
เออ
เออ
ก็เลย search ว่าหมกกบปฏิโทปฏิถัง
<laughs>
คลิป YouTube คลิปแรก เป็น เอ็ม วี น้อง
อ่ะพิสูจน์
พิสูจน์เลย อ่ะมึงพิมพ์ เนี่ยเห็นไหมล่ะ
อ่า
เนี่ยของจริง
แต่ เออ เราเลื่อนลงไป เราจะเจอกับหมกกบใส่หัวปลี
หมกกบใส่หัวปี
วิธีทำหมกกบใส่หัวปลีพร้อมเคล็ดลับไม่ให้หัวปลีดำ
อ่ะอยากจะแถลงไขให้แม่เข้าใจนะคะ
เข้าใจปะ เออ
หมกกบก็คือเป็นชื่อเพลงที่เป็น Official Soundtrack ของหนังเรื่องผ้าผีบอก
ผ้าผีบอก
ว้า
เอ
เฮ้ย
อ
ลดนะ
อาเดจี
ชอบอ่ะ
วี
โอ้ย
ว้าว
อ่ะ ว้า ว ผู้สาว น้ำหนึ่งอย่าเอ๊ะเอ๊ะเออเออ
เออ
เออเออน้องวี
กบมันห้องอบอบ
เอ้ย
มันห้องอบอบ
อบอบเอ้ย
มันห้องอบอบเขียดห้องแอบแอบหมกกบแซ่บย้อนผักอีตู
โอ้ย เลิศ
หน่อยใส่หอมบัวก็เอาอยู่
เออ
หรือสิใส่หัวปีน้ำก้นหมูก็อย่าลืมผักอีตู เขียดมกกบกบมันห้องอบอบ
อบอบ
เอ้ย
มันห้องอบอบ
อบอบ
เฮ้ย
มันห้องอบอบเขียดห้อง
อบอบ แอบแอบ
บางคนมักแบบทอดกระเทียมพริกไทยสิเอาไปต้มยำน้ำข่าตะไคร้ใส่ใบมะกรูดบีบมะนาวลงไปแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมใส่ผักอีตู
ผักอีตู
ผักอีตูน้องสวนบักใหญ่ในป่า
อ่ะ
เฮ้
มีบักหลาย
ย
น้องมักกบบ่ได้มักเขียดกะบ่ซีเรียสว่าสิเขียดหรือกบลังโตกะห้องกะห้องอบอบลังโตกะห้องกะห้องแอบแอบ
เออ
อบอบ
อบอบแอบแอบอบอบ
แอบแอบ
กะซาดมันจับหมอ
เอ
เออ
มันห้อง
อ
อบอบมันหอมอบอบ
มันห้อง มันห้อง
มันหอมอบอบเอ๊ะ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 
สู้ปียามฝนเดือนหกฝนมัน
เออ
โอ้
ก็สีตกห้าม
เออ
เออ
ยามฝนตกใส่หน้าน้องกบมันการ่องงึมงำในขึ้นฟ้าฝนเป็นใจ
อบ
อุ้ยแมสเหรอ
ยามมีผู้มา
แมสแมส
ฝนตกเดือนหกยามใดหัวใจน้องเหงานำนำผู้เบาสำหน่อยสำใหญ่ผู้ใดก็ได้มาโลดเห็นแม่นว่าอายยังโสดมาใส่กันโดดลง
สาวโมบายสาวโมบาย
เฮ้
น้ำความหักบ่คือจับกบกระโดดคุ้มมันสิโหลพอหักได้กะสิโจคือจังจับกบใส่ของสะดวาพักอีตูน้องสสวนบัก
ย
เอ
ไงในฟาร์มอายมีกบหลายบ่อน้องมักกบบ่ได้มักเขียดกะบ่ซีเรียสว่าสิเขียด
<laughs>
เขียดหรือกบ
หรือกบลังโตกะห้องกะห้องอบอบ
อบอบ
ลังโตกะห้องกะห้อง
กะห้องอบอบ
อบอบแอบแอบอบอบแอบแอบกะแซ่บกะจับหมอ
แอบแอบ
เออ
กบมันห้อง
มันห้องอบอบเฮ้
อบอบ
มันห้องอบ
มันห้องอบอบ
เฮ้
มันห้องอบอบเขียดห้องแอบแอบมกกบว่าแซ่บต้องมกไม่ไหม
อบอบ กันห้องแอบแอบ
ข้าวเหนียวหอนๆป้อนสักคำสิถึกใจ
ไปแบงค์
คุยกันหากบนำคำใหญ่ๆเอาต้มไก่มาแลกกะบะยอนย้อนมกกบใส่ผักอีตูมันหอมกบมันห้อง
มันห้องอบอบเฮ้
อบอบ
มันห้อง
อบอบ
มันห้อง
ห้องอบอบ
อบอบ
อบอบ
เอ๊ะ
ลากบมันห้อง
รถ ห้องอบอบเฮ้
มันห้อง
มันห้องอบอบ
เฮ้
มันห้อง
อบอบ
เฮ้
เขียดห้อง
แอบแอบ
เอ
อืมก็เป็นอีกเทือหนึ่งเนาะที่
อ
บี เอ็น เค เอาเพลงอีสานมาห้อง
มือนี่มาเป็นเพลง่แบบว่าลูกทุ่งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ดีแม
เพราะว่ามีแบบมีมีหมอลำมีหมอลำด้วย
ดีมันปลุกใจ
เออ
พักอีตูกับมา
พักเครียดกับมากบกับมา
เออ
จับแดกซะบ่แต่วันนี้เขากับมีคนอีสาน
อืม
ผู้บ่าวแสดงให้ผู้บ่าวแสดงเว้าอีสานบ่
เออบริษัท
อะไรลองรีวิวเป็นภาษาอีสานซีน้อง
โอ้มันมันม่วนหลายเด้อ มันม่วนหลายแต่แต่ตอน
คือเป็นตับมาแลดแทะ
ตอนเบิงนี่ตอนเบิงนี่ พยายามจับจุดเกี่ยวกับภาพยนตร์
อืม
ได้อยู่บ่
บอ
บ่ได้เลยได้แต่ความมัน
บ่ได้เลยบ่ได้
ไม่ถึงตัวเพลง
สำเนียงมึงบ่ได้เลย
เราพยายามแกะไขปริศนาเกี่ยวกับภาพยนตร์ผ้าผีบอกว่าเขาจะใส่แบบบ๊อบแวบแวมแวมออกมาบ้าง
เออ
อ่าเป็นแบบว่าฉากเล็กฉากน้อยแต่แบงค์เขาตื่นตาตื่นใจกับ
หรือเปล่า ใช่
แมส
แมสเท่าที่เราดูเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังเดาเส้นเรื่องไม่ได้
ใช่เดาไม่
อืม
ขนาดนั้นเพราะว่าตัว
ได้
Official Trailer ก็ยังไม่มาแต่ว่าเหมือนจะมี Official Teaser เล็กๆยี่สิบห้าวินาที
ไหนดูสิ
อีกนิดนึงให้เราได้มาแกะกันนะคะเดี๋ยวลองไปดูกัน
อืม
ตอนนั้นข้าอยู่ในช่วงการแข่งขันทอผ้า
อ่า
เพื่อแย่งชิงตำแหน่งเจ้าหลัง
อืม
อภิเษกสมรสกับเจ้าหลวงรังสิมันต์
อ๋อนี่เจ้าหลวง
เจ้าหลวงรังสีมัน
คนร้ายเนี่ยต้องอยู่ในกลุ่มเจ้าหญิงที่แข่งทอผ้าแน่เลย
เอา
เอา
ทำไมเธอไม่ตบตบกันไปล่ะมันจะได้จบไปเลย ผมเบิ่งก่อนเนี่ยมือเศร้าครับดู
เอา
มีการแข่งขันทอผ้าเพื่อหาผู้ชนะได้คู่ครองกับเจ้า
อืม
ท่านเจ้าหลวงรัง
หลวง
อืม
รังสิมัน
แต่เจ้าหลวงน่าจะตุย
ใช่แต่ มีการฆาตกรรมกันเกิด
อื
อืม
ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในสี่คนนี้แหละ
ม
ใช่เพราะว่ามันมีภาพปริศนาไง
ฆาตกรอ่ะ สี่คน
นี่
ก็จะมีน้ำหนึ่งมีโมบาย
Mobile
โมบาย
ปูเป้แล้วก็น้องว
อืม น้องวี
ี
ถ้าฉันเลือกเป็นสี่คนนี้ฉันขอไม่เลือกเป็นน้ำหนึ่ง
ทำไม
หนักหัว
ปูเป้ไม่หนักแค่หัวปูเป้หนักไหล่ด้วย
ใช่
อืม
ถ้าฉันเลือกได้ฉันจะเป็นวีวีรภาพฉันชอบมากตอนเขาเล่นเป็นพระเอกฉันชอบ
ถ้าฉันเลือกได้ฉันอยากเป็น V
วีโอเลต
เธอเลือกได้เธออยากเป็น
V
V
บี ที เอส
เออถ้าเฮงเลือกได้เฮงอยากเป็น
วีโว
โอ้ย
อภิเษกสมรสกับเจ้าหลวง
เออ
นี่ สีเลือกไผ่สีเลือกไผ่
ผมเลือก
เขา
สรุปเลือกน้องวอ
วอ
เขาหล่อเนาะ
อืม
เขาจะใส่ชุดนี้แล้วโอ้
นี่ไงผ้านี่ไง
ผ้าผืนนี้
ทำไมเธอไม่ตบตบกันไปล่ะมันจะได้จบไปเลย
อืม
ก็คือหยินปะ
เหมือนวอเลยอ่ะ
ยิน
ยินเหรอ
มันเป็นวอไม่ได้วอได้อยู่ข้างๆยินยี่สิบสามมิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์
อาจจะเป็นแฝดวอไง ไม่ต้องเดากันแล้วค่ะ ไปฟังเฉลยเลย การร่วมมือของทั้งหมด สาม ค่ายนะคะ ก็คือ I am Film นะคะ Studio คำม่วนนะคะ แล้วก็ Happy Hub Entertainment นะคะ
เออ จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
ขอฝากเพลงหมกกบด้วยนะคะ
ใช่หมกกบไม่ใช่เมนูมันคือเพลงให้เข้าใจใหม่ด้วย อย่ามามีใครเข้าใจแบบนี้อีกนะ
ต้องบอกใคร
อย่าให้ฉันรู้บอกตัวเองแล้วก็ไป search นะคะ อย่า search คำว่าหัวปลีเด็ดขาดหมกกบเฉย
ใช่ ต้อง บี เอ็น เค สี่สิบแปดเท่านั้น
ๆถูกต้อง
ของแท้ของจริงนะคะ
ใช่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย